ทักทายสวัสดีพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะก่อนสิเข้าป่า เบิง ข่อยพาพวกเจ้ามาเบิงอันนี้ เป็น ข้าวบาเร่นะคะ เบิงพี่น้องงามอีหลีค่ะ พี่น้องก่อนสิย่างเข้าป่าบรรยากาศค่ำๆมื้อนี้กะ พาพี่น้องมาเบิงมันงามเนาะค่ะเนาะ ข้าวบาเร่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เป็นดอกไม้กินได้อีกชนิดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่กินได้เด้อพี่น้องฝรั่งก็กินเด้อนี่เด้อ นี่ค่ะ นี่เป็นหัวข้างบ้านของมาดามแจ๋ว ค่ะพี่น้องจ้า พาพี่น้องมาเบิ่ง ก่อนสิไปเก็บผักริมคลองกันค่ะพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าบูชงหรือหยังบูนี่ กินได้เพิ่นว่าข่อยก็บ่เคยกินดอกพี่น้องบ่กล้ากินคือกันบ่ได้รู้จักว่ามันกินได้นะแต่ว่าฝรั่งอะบอกว่ากินได้เด้อว่าซั่นว่า เจ้าเก็บผักเก็บหญ้าเก็บไปกินได้ว่าซั่นว่าบอกข่อยแหมข่อยก็บ่รู้จัก บ่กล้ากินต้องให้ฝรั่งลองกินเบิ่งพี่น้องเป็นดอกไม้แบบนี้ค่ะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยู่ต่างแดนเขาว่ากินได้ ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง พี่น้องจ๋า ยอดผักกะตั๊กแตนนะคะหรือหญ้าหวานเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิด ต้นนี้ งามๆเลยพี่น้องเบิ่งค่ะ นี่ โอ้ยงาม พี่น้องจ๋านี่ หญ้าตั๊กแตนหรือหญ้าหวานเด้อพี่น้องเด้อ เอาคือบังแท้ล่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เอาไปลวกกินกับส้มตำนี่พี่น้องกินกับป่นกับแจ่วได้เบิดค่ะพี่น้อง เนาะหญ้าตั๊กแตนหญ้าหวานพี่น้องจ๋า เก็บไปนำกัน ค่ะ สวยๆงามๆเลยค่ะพี่น้องเพิ่นกำลังขึ้น เอา มื้อนี้มาเลาะทงเลาะทานำกันค่ะพี่น้อง นี่ เก็บไปนำกันพี่น้องจ้า เบิ่ง งามๆเลยค่ะพี่น้องอ่ะ บ่หลายมื้อนี้พี่น้องเก็บไปกำสองกำไปลวกกินเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง หวานเด้นี่พี่น้องลวกแซ่บค่ะพี่น้องจ๋ากินกับป่นกับแจ่วกับส้มตำก็แซ่บค่ะ ได้จักกำสองกำก็เอามื้อนี้พี่น้องจ๋าเอา เป็นกอเป็นต้นเก็บไปนำกันค่ะพี่น้องจ๋า สุดยอดนี่ผักงามๆผักลวกแซ่บอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเก็บผักทั้งต่างแดนก็สังเกตได้กินได้พี่น้องมีสองชนิดเด้อ ชนิดนี้ก็ยังหวานเลยพี่น้องจ๋าเอาแซ่บๆเก็บไปลวกนำกันจ้าพี่น้อง เบิ่งค่ะงามๆ พามาเก็บผักสลัดน้ำพี่น้องจ้ามื้อนี้ค่ะ เอานี่ เป็นผักสลัดอีกชนิดหนึ่งพี่น้อง ข้อยเกือบว่ายี่ห้อหนึ่งแล้วล่ะ งามๆ พี่น้องจ้า เอา มาเก็บไปนำกัน อยู่ข้างน้ำเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ลวกแซ่บเด้อพี่น้อง นี่ ลวกแซ่บ เก็บแซ่บ ข้อยเก็บมาแซ่บแล้วล่ะ แต่ว่าผู้ใดกินอยู่ต่างแดนพี่น้องจ๋า กะศึกษาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อย่ากินผักที่เฮาบ่ฮู้จักเด้พี่น้อง ถ้าพวกเจ้าบ่เชื่อใจก็เอาไปทดลอง เอาไปศึกษาเบิ่งก่อน บ่แม่นว่าเก็บตามยูทูบเด้อพี่น้อง ข้อยก็เคยเก็บคือกันกับยูทูบ ข้อยก็คิดว่ามันสิโอเคพี่น้อง ก็โอเคอยู่พี่น้อง ส่วนมากผักก็สิกินได้เบิดนั่นล่ะ แต่ว่าเฮาต้องไปศึกษาเบิ่งก่อนพี่น้องว่ามันกินได้หรือบ่ได้ กินเป็นแบบใดก่อนพี่น้อง บ่แม่นว่ากินแล้วมันบ่ดีสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพ บางทีมันก็กินบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้อง มาพ้อกันอยู่ข้างริมตอฝั่งน้ำพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาเก็บผักสลัดอีกยี่ห้อหนึ่งเด้อพี่น้อง ยี่ห้อว่าซั่นแหม ชนิดหนึ่ง โอ้ย ข้อยก็เว้าผิดเว้าถูก พี่น้องอย่าถือสากัน เพราะว่าข้อยมาอยู่ไทยโดน เบิ่งพี่น้อง ริมน้ำเด้อค่ะเด้อ ผักชนิดนี้เพิ่นก็สิขึ้นอยู่ริมน้ำ บ่มีทั่วไปเด้อพี่น้องเด้อ กินได้พี่น้องจ้า ข้อยไปศึกษามาแล้ว เขาว่ากินได้ข้อยก็เก็บพี่น้องว่า แต่ว่าก็ต้องศึกษาเบิ่งเด้อ ผู้ใดเก็บผักอยู่ริมน้ำริมท่าพี่น้อง เก็บผักอยู่ต่างแดน บ่แม่นว่าเก็บแล้วก็มันกินไม่ได้ว่าซั่นว่าเนาะ ก็ลองเบิ่งพี่น้อง ผู้ใดต้องไปศึกษาเบิ่งหั้นนะ เรื่องของเรื่อง ผักอะไรที่มันกินได้ ไม่ใช่ว่าเก็บตามยูทูบ เก็บไปทั่วไปมั่ว มันก็บ่แม่นเด้พี่น้องเนาะ แม่นบ่พวกเจ้าว่า แต่ว่าข้อยเก็บผักที่ข้อยฮู้จักเด้อพี่น้องเด้อ ผักข้อยที่บ่ฮู้จักข้อยสิบ่กิน แล้วข้อยก็เป็นคนที่ว่าบ่เก็บผักที่ข้อยบ่กิน อันผักที่ข้อยเก็บนี่ข้อยคือสิเอามาทดลองเบิ่ง มันแซ่บ สั่นแหน่จักหน่อยพี่น้อง มันแซ่บข้อยก็กินน่ะนะพี่น้อง กล้องข้อยคือสั่นแท้พี่น้อง เอาไหม เอาไหม เป็นผักชนิดหนึ่งที่มันกินได้พี่น้อง ข้อยก็ไปเบิ่งนำหมู่นำพวกมานั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็ไปเบิ่งนำอันช่องยูทูบฝรั่ง เขาว่ากินได้ ข้อยก็เลยมาเก็บ ข้อยก็ไปศึกษาเปรียบเทียบเบิ่งพี่น้อง กินได้บ่ว่าซั่นว่า เขาว่ากินได้ ข้อยก็เลยมาทดลองเบิ่ง แต่ผักชนิดนี้ฝรั่งเขาสิไปเฮ็ดสลัดเด้อพี่น้องเด้อ เขาสิเก็บแต่มันบ่ทันมีดอก แต่ว่าตอนข้อยมาเก็บมันเป็นดอกแล้วพี่น้อง ก็เลือกเอาต้นที่มันบ่ทันมีดอกเนาะค่ะเนาะ นี่ต้นเอาแบบเก็บเอายอดอ่อนๆ มันสิเกิดอยู่ริมฝั่งน้ำแบบนี้พี่น้อง น้ำไหลๆ งามๆ ไปแบบนี้ค่ะ ขึ้นเต็มพี่น้อง มื้อนี้ข้อยก็มาเก็บเอา นี่ก็มีฮอดผักบุ้งเด้อพี่น้องเด้อ ผักบุ้ง อันนี้ก็เป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่แบบว่ากินได้ แต่ว่าคนเขาสิเอาไปแทนผักบุ้ง นี่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าข่อยบ่เอาเด้อ เพราะว่าข่อยบ่ทันเคยกินอยู่ เขาว่าผัดหวานหวาน ลวกหวานหวาน แต่ว่าเขาเอาต้นน้อยๆมันจั่งซี้นะพี่น้อง เอาต้นที่มันแบบว่าตอนนี้มันใบหลายแล้วล่ะ นี่ก็งามคือกัน นี่ค่ะ เต็ม แต่ว่าเอาต้นที่มันยังน้อยๆก่อน ตอนนี้มันแก่แล้ว คือเฮาเก็บขึ้นมาให้เบิ่ง แต่ว่าเฮาสิบ่เอาเด้อมื้อนี้เด้อ ข่อยสิมาเอาแต่ผัก ข่อยสิเอาไปกินนี่ล่ะพี่น้อง คือผักอันนี้ นี่ค่ะ เป็นผักสลัดน้ำอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่งามๆพี่น้องจ้า เอาที่มันบ่ทันมีดอก ม่อนที่มันมีดอกเฮาก็บ่ทันเอาพี่น้อง เป็นผักสลัดอีกชนิดหนึ่งค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ เขาว่ากินได้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เขาว่าแซ่บ ข่อยสิเอาไปลองพี่น้อง เอาหนูทดลองยา อันฝรั่งว่าเด้พี่น้อง บ่แม่นคนไทยว่าเด้ ข่อยไปเบิ่งช่องอันฝรั่งหั่นนะ เขาว่ากินได้ ข่อยก็มาเปรียบเทียบเบิ่งหั่นล่ะ เขาว่ากินได้ ข่อยก็เลย มันแม่นอันเดียวกัน ข่อยก็เลยสิเอาไปลองเบิ่ง ได้บ่ได้ก็จั่งมาถ่าเบิ่งพี่น้อง ถ้าข่อยบ่เฮ็ดคลิปก็คือข่อยหายไปจากโลกนี้เด้อพี่น้อง <laughs> บรรยากาศดีๆพี่น้อง บรรยากาศลีลืมตอฝั่งหลังบ้านเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ผักมันขึ้นมาแบบนี้ หลายคัก มาดามแจ๋วก็เลยว่า เอ้า มันผักที่กินได้บ่ มันคลับคล้ายคลับคลาที่ข้อยเคยเห็นเด้นี่ ว่าซั่นว่า เอ้า มาลองเก็บเบิ่งพี่น้อง ลองเอาไปลวกเบิ่ง ลวกกินกับส้มตำนี่ล่ะ ข้อยบ่เฮ็ดแนวอื่นดอก ข้อยสิกินแต่ส้มตำนี่ล่ะพี่น้อง ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ค่ะ งามๆ มันสิแซ่บหรือบ่แซ่บ สิเอามาบอกพี่น้องมื้อหลังเด้อพี่น้องเด้อ พวกเจ้าจั่งเข้ามาเบิ่งมาถามข่อยเด้อ ผู้ใดมาเก็บผักนำข่อยก็มาถามข่อยเบิ่งว่ามาดามแจ๋วเจ้ากินแล้วอาการเจ้าเป็นแบบใด ถ้าข่อยยังตอบคอมเมนต์พวกเจ้าได้ ก็คือข่อยยังมีชีวิตอยู่พี่น้อง <laughs> ลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่ง ไม่ลองไม่รู้เนาะ เขาว่าเนาะ แม่นบ่พี่น้อง เอาค่ะ เอาบรรยากาศดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆนำค่ะ บรรยากาศหลังบ้านมาดามแจ๋วเด้อพี่น้องเด้อ คลองน้ำงามๆสวยๆค่ะพี่น้องจ้า นี่พี่น้อง ผักกระถิน ก็ออกให้ข่อยเก็บ ข่อยก็สิเก็บตัวเนาะ เอาไปกินกับส้มตำ มื้อนี้ได้หลายผักเติบอยู่เด้อพี่น้อง เก็บผักรวมๆเอา หม่องนี้ขึ้นบ่หลายพี่น้อง แต่ว่าสิเก็บเอาจักหน่อย เพราะว่าอิหยังบ่ติ เพราะว่าอยากกิน เอามาคือสั้นแท้ ข่อยสิบ่ตกบ่พี่น้อง หลังบ้านเด้อ เสียงน้ำไหลจนๆอยู่พี่น้อง เอา นี่ เป็นผักกระถิน ได้ผักกระถินไปนำแหน่ ยอดผักตั๊กแตนไปนำแหน่พี่น้อง เอา ลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บปานใด มื้อนี้ก็เก็บผักเก็บนางอ่างหญ้าหลังบ้านพี่น้อง ผักกระถิน งามกะด้อพี่น้อง มีแต่ยอดใหญ่ๆกอใหญ่ๆนะคะ เก็บกันไปพี่น้อง หาอยู่หากินมื้อนี้บ่เอาหลายดอกพี่น้องเก็บพอได้กินเก็บผักรวมๆไป สิเก็บเอาผักกระถิน แล้วก็ ไปเก็บผักยอดตั๊กแตนหาเบิ่ง 2-3 กอ เห็นไว้มื้อก่อนน่ะพี่น้อง จะยังมีอยู่ไหมหรือแก่แล้วหรือยังสิเนาะ ไปหาเก็บเอาพี่น้องเบิ่งนี่ อยู่ขึ้นกับยอดหญ้างามๆพี่น้องเบิ่ง นี่ กินได้ตลอดพี่น้องกินบ่เบื่อ ผักกระถินนี่เบิ่ง ขึ้นกับหญ้าหญ้าก็หลายขึ้นมาสูงเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ กอหญ้าขึ้นมาบักหลายพี่น้อง นี่ งาม นี่ค่ะ เบิ่งพวกเจ้าเบิ่ง อย่าตาลายเด้อพี่น้อง อันนี้เขาต้องใส่รองเท้าบูทพู้นเด้เพียเข้าพี่น้องเพราะว่าป่าหญ้ามันหนามีทั้งดงตำแยนำพร้อมพี่น้องมีสารพัดผักนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เอาบรรยากาศหลังบ้านมาให้เบิ่งเบิ่งพี่น้องนี่ หลังบ้านมาดามแจ๋วนี่พุ่นบ้านอยู่พุ่นเด้อพี่น้องอยู่พู้นบ่แม่นหลังสีขาวเด้อหลังทางพุ่นพี่น้อง แนมเห็นบ่ ผักกะหน้าอาหญ้าก็หลายพี่น้องโอ้ มาเก็บนำกัน ไปพี่น้องไปเถาะมื้อนี้ พอแล้วเนาะได้หลายแล้วล่ะข้อยว่าเอาไปเก็บผักอย่างอื่นกันต่อค่ะ คุณขามาช่วยกันลุ้นนะคะว่าข้อยสิข้ามน้ำได้บ่พี่น้องข้อยใส่รองเท้าบูทมาพี่น้องเบิ่ง น้ำก็สิเป็นแบบนี้ล่ะค่ะเป็นคลองน้ำใสๆ แต่ว่าใสนี่มันสิเลิกบ่มื้อนี้มาดามแจ๋วใส่รองเท้าบูทมาพี่น้องเบิ่ง ลงไปนำกัน ข้อยสิข้ามได้บ่นี่ เลิกบ่โอ๊ยบ่เปียกดอกเนาะเบิ่งพี่น้อง นี่ <laughs> เอามาให้พี่น้องเบิ่งว่าการโอ๊ยโอ๊ยเกือบก็ตกน้ำพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ถ่ายเอาเองเบิ่งเอาเองเด้อพี่น้องเด้ออาจสิ ลำบากแหน่จักหน่อยเบิ่งต่อฟังเพิ่นก็หญ้าหนาๆขึ้นไปทางพี่พี่น้องนี่ แต่ว่าตอนนี้ข้อยมาอยู่กลางน้ำแล้วเรียบร้อยโอ๊ย โอ๊ยสู มาลุ้น ผู้ใดฮ้องข้อยตกใจเบิด ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ น้ำครึ่งแข้ง นี่น้ำครึ่งแข้งประมาณนี้พี่น้องจ๋า แต่ว่าต้นตำแยหลายหลายต่อฟังขึ้นบ่เป็นหยังพี่น้องไป มุดไปนำกันค่ะ <laughs> นี่ขึ้นได้แล้วค่ะพี่น้องโอ้ย โอ้ย ต้นเพสลีย์นะขึ้นมาฝั่งนี้พี่น้องเบิ่ง เจอของกินอีกแล้วพี่น้องนี่ นี่ หามาเพราะว่าขอเจอของกิน มันบ่แม่นแนวธรรมดาเด้พี่น้อง โอ้ ต้นตำแยปักข่อย นี่ ได้ของกินทั้งนั้นพี่น้อง นี่ นี่ก็เป็นผักกินได้อีกชนิดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กินต้นมัน กินลำต้นมันพี่น้อง แซ่บพี่น้อง กินได้เบิด ฝรั่งก็กินได้ บ่แม่นเขาบ่กินได้พี่น้องนี่ กินลำต้นมัน เบิ่งหญ้าพี่น้อง หญ้าท่วมหัวข่อย เอาพี่น้อง ไปละ ไปละ ข่อยเว้าหลายยายห่าง เก็บผักพอนั่นพอนี่ก็อยากได้พี่น้อง เอา ไปบุกป่าฝ่าดงไปนำกันค่ะพี่น้อง เอาคลิปมาฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะเด้อ พบกันคลิปหน้าจ้า ไปพี่น้องไป ไปจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง